ทุกคน อ๋อ อ๋อ นักบอลเวลาตบมือเขาจะไม่ตบกันแบบนี้นะ ทุกคน เขาจะตบกันแบบนี้นะ ตบกันงี้นะ ตบขำๆนะ ตบให้มันแบบว่า เอ้ย ไม่ต้องมีเสียงหรอก ให้มันแบบเบาๆพอ อย่างเงี้ย อุ๊ย อุ๊ย ท่าอะไรอะ ท่าอะไรอะ อย่างเงี้ย อุ๊ย อย่างเงี้ย อุ๊ย อุ๊ย เอ้ย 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 หัวใจ เอ้ย เอ้ย สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ Pim boooo นะคะ ก็จะมาเล่นโหมดใหม่ใน eFootball กันนะคะ ซึ่งโหมดใหม่เนี่ยพิมไม่ได้ลองเลยนะ คือแบบมาอัปเดตมาก็คือเข้าเกมมาเลย ก็จะเห็นได้ว่าโหมดใหม่คือไหน นี่ Strike Arena นะคะ ก็ยังไม่เคยเล่น ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ทุกคนดูว่ามันเล่นยังไง อ้าว ทำไมเป็นไง คือแค่เริ่มต้นคือไง คือคนเล่นเยอะหรอ หรือว่าไง เดี๋ยว อุ้ย ดูดิ หุย หุย เดอจอง เมน เอ้ย เมสซี่ เอาอ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันสักตัว อุ้ย ใครวะ <laughs> เลวัน Welcome to Strike Arena นะคะ มา มันคือการที่เราเล่นกันแบบ สามสาม Connect Pass to Score Bonus Point นะคะ แล้วก็เป็นการใช้ Power Action ก็คือท่านี่เองนะมั้ง น่าใช่ เราว่ามัวซั่วตัวเหล่งไปก่อน มาค่ะ มันก็จะสอนนะคะว่าตรงนี้คืออะไร โอเค รู้รับ รับทราบแล้วเรียบร้อย เกมไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ เราก็เล่นไปตามฟิล พิมก็จะมาลองเล่นกันนะคะว่าพิมนะคะ โหมดหนึ่งหนึ่งพิมก็เก่งอยู่แล้ว แล้วคือ อ่า ยังไง เอ้า อะไรวะ อ๋อ โอเค ค่าพลังมันจะมา อ่ะ แล้วทำไง มาให้กดได้ละ นานละ นานละไม่ได้กด อ๋อ คือพิมไม่ได้กดอะไรเลยนะทุกคน มันกดให้เอง คือเขาสอนแหละ อืม โอเค เขาบอกว่า เรารู้แล้วใช่ไหม งั้นคุณลอง โอเค ได้ ลอง ได้เลย ถนัดอยู่แล้วค่ะ เรื่องลอง โอเคค่ะ พิมเป็นเมสซี่นะคะ เราก็จะผู้เล่นหนึ่งคนก็จะเป็นหนึ่งตัวละคร โอเค บอลมาแล้ว ส่งหน่อย โอ้โห เป็นไงคะ ผู้ปิดทองหลังพระ เป็นไงคะ พิมไม่ยิงเองด้วยนะคะ พิมส่งให้เพื่อนยิง ไปต่อค่ะ มาค่ะ บอลลงมาในสนามได้เลยค่ะ โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวพิมลอง ลองด้วยตัวของพิมเอง อ่ะ ยิง อ้าว คือมุมเรามันเป็นมุมสำหรับการส่งอะ ทุกคนเข้าใจฟิลไหม มุมของการส่ง เอาใหม่ มา อุ้ย นี่จะเอาสักสิบลูกเลยเหรอ เอาสิบลูกเลยเหรอ นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคน ยิงเองเลย อือหือ เป็นไงคะ โอ้โห เล่นกับบอทนะคะ มันก็จะง่ายประมาณนี้แหละ นี่คือการทดลองว่าพิมพ์จะสามารถที่จะเข้าในสนามจริงได้หรือไม่ คือเราจะโหดเกิน เราจะโหดเกินมนุษย์มนา อุ้ย เขากดท่ายังไงอะ อุ้ย เราเสียประตู พิมพ์ทำให้เราเสียประตู โอ้โห อะไรกับบอทยังเสียประตู หรือว่าเกมมันวางไว้แล้ว ว่าพิมพ์จะต้องโดน เกมมันถูกวางไว้แล้ว อ๋อ มองโลกในแง่บวกนะ ก็บอกแล้วถ้าหาทางออกไม่เจอก็ออกทางเข้าไปเลย สวนทางไปเลย เออ หมดเวลา อ๋อ หมดเวลา แล้วทำไมเมสซี่ฉันมาใส่แมนยูแล้วเนี่ย อ๋อ เราเลือกทีมหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าตึง เอ้ย แต่มันไม่ใช่แมนยูทุกคน มันเป็นสีแดง โอ้โห พิมพ์นี่คิดมากไปเองค่ะ คิดมากไปเอง ไม่ใช่นะคะ มันเป็นแค่ตาสโมสรระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงิน แค่นั้น โอ้โห เท่มาก ภาพสวยมาก ภาพคือเลิศปังอลังการเวอร์ อือหือ มาค่ะ พิมพ์น่ารัก Kick Off Master นะคะ อยู่แล้ว อยู่แล้ว โอเค โอ้โห มันมีค่าพลังบอกด้วยนะทุกคน เอ้ย เอาความสามารถพิมพ์ค่อนข้างเก่งเลย โอเค เจอกัน โอเคนะคะ พิมพ์ก็ พิมพ์ก็จะมาดูที่ detail กันก่อนว่าคืออะไร ออก มันก็จะเป็นการบอกว่ามันคืออะไร มันคือยังไง part อะไรยังไง แล้วก็ reward ก็จะบอกว่าถ้าเราเล่นเราจะได้อะไรบ้าง ประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้คืออะไร อ๋อ ชุด อุ้ย ชุดนี้เท่นะเนี่ย ชุดนี้เท่ ชุดนี้เท่ แล้วนี่อะไรอ่ะ โอ้ย ความจริงไม่ต้องมีใช้ความสามารถอะไรมากนะคะ เราก็มาดูกันค่าพลังเกี่ยวค่ะ อ๋อ ค่าพลังการส่งอย่างเนย์มาร์เนี่ย ก็คือจะเป็นการส่งดี นี่นะคะ ก็จะเป็นยิง อันนี้ก็จะเป็นอะไรสักอย่าง <laughs> ความรู้ ความรู้เท่ากับศูนย์ โอเค งั้นอย่างเราเมสซี่แล้วกัน เราติ่งเมสซี่ ไปค่ะ เราก็จะไปเริ่มที่แมตช์เลยที่เราจะไปเจอคนอื่น เราอยากรู้ว่ามันเล่นยังไง มาดูกันว่าในห้องเราจะเจอใครเป็นแมตช์แรก นี่ยังไม่ทันเริ่มเลยนะ นี่ยังไม่ทันเริ่มเลยนะ คือจะเป็นแล้วเหรอ อุ๊ย อุ๊ย ท่าอะไรอะ ท่าอะไรอะ อย่างเงี้ย อุ๊ย อย่างเงี้ย อุ๊ย อุ๊ย เอ้ย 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 หัวใจ เอ้ย เอ้ย อ๋อ ตบมือ เขาไม่ตบกัน เขาไม่ตบกันอย่างนี้นะ เขาตบกันอย่างนี้นะ ตบกันอย่างนี้นะ มาค่ะ ไม่ขนามือพิมพ์หรอกค่ะ บอกเลย พิมพ์บอกเลยว่าพิมพ์เนี่ยมีความสามารถด้านการเล่นเกมฟุตบอลมากกว่า สามสิบ ปี แต่ตอนนี้เพิ่ง ยี่สิบสาม อะไรยี่สิบสาม บอลอยู่ไหน อ๋อ โอเค เพื่อน หม่งไปทางโกตัวเอง อย่างนี้ อย่างนี้เล่นไม่เป็นหรือเปล่า อย่างนี้เล่นไม่เป็นหรือเปล่า นี่เล่นกับคนแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือเล่นกับคนแล้วนะคะ โอ้โห จะซัดไกลอย่างเดียวเลยว่างั้น เฮ้ย พิมพ์พลาดเองค่ะ พิมพ์ทำให้เพื่อนเราโดน โอเค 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 ไป เปิดไป เพื่อน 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 จัดการ เพื่อนจัดการนี่ โอ้โห เมื่อกี้อะไรนะใครอะ เรามีจามาหรือเปล่า อ้าว อย่างนี้สวย อย่างนี้สวย ยิงสิเพื่อน หลบ เอ้า รอใครอะ โอ้โห เห็นปะคะทุกคน นี่นะคะ ผลของการที่ไม่ยอมยิง เอ เปิดมาประเดิมตาแรกก็จัดการเริ่มจะรู้สึกกลิ่นกลิ่นแปลกๆกลิ่นไม่ค่อยดีกลิ่นไม่ค่อยดี เอาดีๆเล่นกันดีๆหน่อยเพื่อนนี่ทำคลิปเนี่ยเฮ้ยอ๋อมันไม่มีคำว่าล้ำนงล้ำหน้าเลยเนาะอ๋ออย่างว่าเนาะสนามก็มีแค่นี้เนาะจะมาล้ำอะไรอุ้ยเฮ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 ้ยเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเออ โอ้โหแป๊บนึงนะฝั่งเรานี่ไม่มีการแบบว่า อื้อหือตาม step เดิม super ten ตาม step เดิม super ten สาม step เดิม โอ้โห เดี๋ยวนะคะทุกคน มันแปลกๆแล้วค่ะมันแปลกๆแล้วค่ะ อือหือ โอ้ยเนาะ คนบ้านเฮา มาค่ะเอาใหม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นแค่สองลูกเองค่ะเกมนี้มันยิงได้เป็นสิบสิบลูก เออเออเออใช้ skill ไงวะเพื่อนเพื่อนใช้ skill ไง โอ้โห เป็นไงล่ะคะพิมพ์ทำเองนี่หยิบธนูมาหน่อยยิงปิ้ว ยิงไปกลางหัวใจคุณ มาค่ะเห็นไหมคะว่า step Pim boooo นะคะไม่ได้เกิดมาเพื่อรับ ไม่ได้เกิดมาเพื่อส่งนะคะ เพื่อนเพื่อนกด skill ไงเพื่อนสอนหน่อยได้ปะฮัลโหล โอ้ยเฮ้ยเพื่อนยิงยัดเลยค่ะ ส่งยัดเลยค่ะเราอยู่ข้างหลังก่อนแล้วกัน เราเราเราจะได้แบบคอยกัน โอ้โห เอาจริงนะ โกนี่คือโกอบตหรือเปล่าคือ คุณยืนนิ่งเลยอะจังหวะเมื่อกี้คือมันต้องกันได้นะ คือจังหวะเมื่อกี้มันต้องกันได้นะ โอเคเพื่อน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 มงโอเค นี่นี่ค่ะพิมพ์วิ่งนำร่องมาอะ อะ อะเออดีจริงๆแต่ละคนแต่ละคนนี่ไงเขาแทงมาแล้วอุ้ยดีนะอือแย่งละ แย่งละเอ้ยเฮ้ยเขาใช้ skill อะใช้ยังไงวะเพื่อนโอ้โห โอ้ยเริ่มตาแรกนะคะก็เริ่มรู้สึกเครียดแล้วค่ะแล้วก็สิ้นหวังมากๆเลย อย่าบอกนะชนะเลยเหรอมันคือจบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ โอ้โหที่สุด ไม่เป็นไรค่ะแพ้เป็นพระชนะเป็นไหม ไม่เป็นไรแค่ตาแรกโอ้โหเห็นไหมคะว่าพิมพ์เนี่ยมีความเป็นเหรียญทองเพราะว่าพิมพ์ยิงได้หนึ่งลูก โอเคค่ะเพื่อที่เราจะเอาอีกแค่ตาเดียวมา เรามาลอง ว่าเราจะ fall in fin กันไหมแต่ตอนนี้พิมพ์ขอพิมพ์ขอแป๊บนึงนะพิมพ์อยากรู้มากเลยว่า กด skill ยังไงแป๊บนึงนะคะ กด skill เปส โหมดใหม่ มีค่ะทุกอย่างมีในตอตอ เราไม่ต้องอะไรมาก กดไงอะ โอเค ก็คือรู้แล้ว พิมพ์ไปดูมาแล้วใน Tiktok การที่เราจะกด skill คือการที่เรากดหลอดม่วงเต็มหลอด โอเค ได้เราแต่เราต้องดูหลอดนี้นะคะ หลอดเทาๆข้างล่าง ว่าหลอดเทาๆมันเต็มเนี่ย อย่างเนี้ย ตอนเนี้ยหลอดเทาเต็ม กดสุด เอ้า มันอ๋อ อันนี้ไม่สุด ไม่สุด โอเค เพื่อนเพื่อนส่งมา เอ้า ก็ยังไม่สุดอีก โอ้ย อย่าว่าแต่สุดไม่สุดเลยนะ ยิงยังไม่เข้าเลยครับเวียนค่ะ ปล่อย ปล่อย speed แล้วใส่เต็มที่สุด อุ้ย สุดจริง โอ้ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว โอเค วิธีการกดนะคะ คือกดให้สุด โอเค มานะคะ โหมดใหม่นะคะ มีคนถามว่ากด skill ยังไงนะคะ ในเมื่อหลอดเต็มข้างล่างเต็มแล้ว มาค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือ นี่นะคะ เล็งไปที่โก หลอด หลอดม่วงสุด นี่ค่ะ ยิงไปเลยค่ะ ยิงให้มันไปทะลุไปถึงโกฝั่งตรงข้ามเลย ให้มันไกลออกไปเลย ให้มันสุดใจจะไขว่คว้า คือความจริงความสามารถของพิมนี่นู่นเลยนะคะ หนึ่งร้อยล้าน ความสามารถจะติดลบค่ะ แต่ถ้าได้ครบจะติดใจ โอ้ย อุ้ย เนมา ซัวเรส เมสซี่ นี่ครับ สามประสาน เอ็ม เอส เอ็น อุ้ย โอ้โห ตัวเขาก็เหมือนเราเลย ตัวเขาก็เหมือนเราเลย มาค่ะ เรามาเจอกับใครเนี่ย โอเค ทุกคน อ๋อ อ๋อ นักบอลเวลาตบมือเขาจะไม่ตบกันแบบนี้นะ ทุกคน เขาจะตบกันแบบนี้นะ ตบกันงี้นะ ตบขำๆนะ ตบให้มันแบบว่า เอ้ย ไม่ต้องมีเสียงหรอก ให้มันแบบเบาๆพอ อย่างเงี้ย มา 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 บอลเข้ามาได้เลยค่ะ มา มาจุ๊บกันสิ ไม่ใช่ อุ้ย เฮ้ย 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 เอ้า เพื่อนยิงสิครับ รออะไร อ๋อ เพื่อนบอกว่ารอแป๊บนึง ขอให้เราได้เล็งหน่อย ถ้าไม่เล็งอ่ะ เดี๋ยวก็จะเหมือนพิมพ์นะ ที่แบบโกก็อยู่ตรงนี้ แต่ว่ายิงไปตรงนู้น โอเคค่ะ มาค่ะ มองสบตาแล้วค่ะ ใครจะได้บอลในจังหวะแรก โอเค เพื่อนเขาส่งคืนไปนะคะ ตอนนี้ แล้วอย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า โอเค รู้ครับ รู้ครับ ยิงเลยเพื่อน เพื่อนบอก โอ้โอ้โห นี่ครับ ประสบการณ์ที่พิมสั่งสมมาทั้งหมด สองตา ตาแรกเล่นกับบอท <laughs> ตาสองเล่นกับคน ตาแรกแพ้ด้วย แต่ตอนนี้ชนะแน่นอนค่ะ เพราะว่าเพื่อนเป็นงานมาก แต่เพื่อนให้เราเฉิดฉายหน่อยได้ไหมอะ เพื่อนให้เราเฉิดฉายหน่อยได้ไหมอะ โอเค โอเค เพื่อน ถ้าเพื่อนใจดีส่งให้เรา โอ้โห แต่พิมพ์พลาดเองค่ะทุกคน พิมพ์อยากกด skill อะ คือพิมพ์อยากกด skill อะ เพื่อนเพื่อนขอโทษนะ เราอยากกด skill จริงๆ คือเรารู้สึกว่ามันเท่มากเลยอะ ขอโทษนะ อุ้ย เพื่อนบอกไม่ให้อภัย โอ้โห นี่ไงคะ มัวแต่ยออยากจะกด โดนเขากดเลย เพื่อนๆอย่าว่ากันนะคะ นี่คือตาสอง เพื่อนๆอย่าว่ากัน ตอนนี้พลังเห็นแล้วค่ะ พลังขึ้นแล้วค่ะ แปลว่าเราสามารถใช้ได้แล้วนะคะ หลอดม่วงเราสามารถใช้ได้ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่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  โอเค สวย เราไปดักก่อนค่ะ โอ้ย เพื่อนคมมาก ทุกคนคือความจริงอ่ะไม่ต้องพยายามกด skill ก็ได้นะ เล่นธรรมดาก็ได้ มาค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกดก็ได้ แต่ถ้ากดปุ๊บมันจะเท่กว่าไง เออ เราชอบ act อยู่แล้วทุกคน คือเราชอบ act อยู่แล้ว เฮ้ย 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 โอเค โอเค เพื่อน เพื่อน เพื่อนดักไว้ก่อน เพื่อนดักไว้ก่อน โอเค อืม ขอบคุณมาก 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 อ่ะ คือพิมพ์อยากกดให้ได้นะคะ โอ้โห โดนเลย ขอโทษเพื่อน อ้าย แหม ไม่ยอมยิงด้วย โห เขานี่มีน้ำใจนักกีฬานะคะ ต่าง <laughs> ต่างจากเราจริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ อ่ะ โอเค ตอนนี้พิมพ์จะเล่นแบบดีๆแล้วนะ ที่จะแบบไม่พยายามกด skill แล้ว พิมพ์จะเล่นแบบดีๆละ โอเค เพื่อน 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 ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพิมพ์เป็นฝ่าย ฝ่ายตั้งรับเองค่ะ อืม ตั้งรับก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอ้ย ถอนหายใจกับเปสมา หนึ่งพัน ครั้งนะคะ ครั้ง อันครั้งนี้เป็นครั้งที่ สองพัน โอ้ย เฮ้ย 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 เขากดอันนี้กันยังไงอะ กดส่งแบบ แบบสุดแน่เลย พิมพ์ว่าทุกอย่างถ้าสมมติว่าเราจะกด skill เราต้องส่งสุด โอเค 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 เวลาจะหมด เออ เวลาจะหมดแล้วต้องทำสกอร์ เพื่อน เพื่อนปั่น โอ้ย ดีมาก เสมอ นี่นะคะ เพื่อน ถ้าไม่มีเพื่อนนะคะ เราก็ไม่ได้มาอยู่ในจุดจุดนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้พิมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่ามันเป็นแค่ตาฝึกซ้อมไง มันคือแค่ตาฝึกซ้อม นี่ไง เป็นไงล่ะคะ เป็นไงล่ะคะ นี่แหละค่ะ ในสิ่งที่พิมต้องการ ยิงแบบนี้แหละค่ะ โอ้โห เพื่อนๆ เก่งมากเนี่ยค่ะ เวลานักบอลเขาจะไม่ทำ เขาจะไม่ทำแบบนี้นะ เขาจะไม่อย่างนี้ เขาจะอย่างนี้ อ่ะ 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 นี่ นี่ ตบ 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 อุ้ย นี่ค่ะ มาจับบอลกันสามคน สามประสาน เอ็ม เอส เอ็น เมสซี่ เนย์มาร์ ซัวเรส โอ้ย ตึงจริงๆนะคะ พี่บอกเลยว่าใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นโหมดนี้นะคะ ต้องไปลองเล่นแล้ว พี่บอกเลยว่าตึงมากๆ นี่เห็นไหมคะ นี่ขนาดไม่ได้ทำอะไรนะ ได้เหรียญทองเฉยเลย นี่ขนาดไม่ได้ทำอะไรนะ บอกเลยว่าโหมดนี้สนุกมาก โอเค พิมพ์ได้มาละ พิมพ์ได้ตัวละครมาละ อุ้ย มีกุนเด้ มีอะไร อุ้ย มีหลายตัวนะทุกคน มีหลายตัวนะ อ๋อ อุ้ย มีหลายตัวเลยทุกคน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมนยูบาซ่านะคะ แมนยูบาซ่า อืม เพราะว่านี่มันคือโหมดอะไรอะ ทำไมมันมีแต่แมนยูบาซ่า ก็ไม่แปลกนะคะ เพราะริเวอร์ไม่ได้อยู่ในลิขสิทธิ์ ก็พิมบอกเลยว่าโหมดนี้สนุกมากนะคะ ลองเล่นกับเพื่อน พิมว่ามันจับคู่กับเพื่อนได้นะ แต่ว่ามันทำยังไงอะ เดี๋ยว อ๋อ นี่ไงคะ เราสามารถ create room ให้เพื่อนเข้ามาเล่นกับเราได้ ถ้าเรา create room เนี่ย เห็นไหม มันก็จะสามารถเล่นกับเพื่อน หรือเราค้นหาห้องตามปกติได้เลย เล่นกับเพื่อนกันสามคนนะคะ จับกลุ่มกันเล่นกันสามคนนะคะ ใครที่ยังไม่ลองเล่นโหมดใหม่นะคะ ก็ลองเล่นโหมดใหม่กันได้นะคะ สนุกมากๆเลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ที่ช่อง Pim boooo ด้วยนะคะ ส่วน TikTok นะคะ ขึ้นตรงนี้เลย ปึ้ง นี่นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ปกติพิมพ์ stream ใน TikTok นะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย